เฮ้ยซิวไปแล้วมาบอกกระบง
พี่น้องเห็นยังพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นะ พากันมาเด่นขี้ต้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บแมงซ้อนพี่น้อง
สบายดีเบิดทุกขู่ทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้องมาทุกคนเด้อ มาเยี่ยมแมงซ้อนนี่แล้วพี่น้องมานี่
หาอยู่หากินยามแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แมน
แม่ต้าเพิ่นมา
แมน
เหยียบแมงซอน
มาเยี่ยมแมงซ้อนพี่น้อง มาแน่เลย
ผู้ พากันเหยียบแมงซอนผู้พ่อเจ้ย
พี่เอาแมงซ้อนพี่น้องเอ้ย กินไปนี่แหละพี่น้อง
แม่น
ภาษาตามภาษาบ้านนอก กินไปอยู่ไปพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากิน
แมน
เหยียบแมงจีซอนพี่น้องเอ้ย
เหยียบแมงกะซ้อน
นั่นนั่นหัวโปนนั่น
เหยียบแมงกีซ้อนพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเหยียบแมงกีซ้อนยามแลงพี่น้องขึ้นหลายหลายนะ
ก่อนที่มาเขามารับชมคลิปสาวบัวไลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮากะ ตามล่าแมงจีซอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แมน เก็บแมงซ้อนอีกแล้วพี่น้องมานี่
ขี้ดินก็แข็งแข็งเลยตัวนี้
อย่าไปยักลงพี่น้องเอ้ย เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง วันนี้ก็พยายาม
แม่น
เหยียบเจ้าแมงซ้อนขึ้นพี่น้อง
ผู้ตะนะผู้แหลลงน้ำนะผู้
ไหน
แหลลงอันคูน้ำเออนั่นแหละ พี่ตัวนี้เนี่ยพี่ นี่นี่นี่ ในสวนหนองนี่ในสวนหนอง อ๋อไม่ นั่นเหยียบเลยนะ
ดีนี่พี่น้อง
เหยียบแม็กซอนในตีนนะเห็นบ่ ไต่ขึ้น
เอาเลยแม่พี่น้องเอ้ยเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บแมงซ้อนพี่น้องเอ้ยเก็บแมงซ้อน กำลัง
ซาน้ำขึ้นอีก ป้าอยู่ตัวนี้คือลายแท้นี่นะ หมุนยุกยุกอยู่นี่ เบิ่งแน่นี่ นี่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 ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่
ขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องกำลังโอ้ยหัว
เหยียบมัน นั่นนั่นนั่น ซาน้ำเด็กตัวน่ะ
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ตัวนี้
นั่น ขึ้นมาแล้ว
เธอหลายเลย สาน้ำใส่
สาน้ำใส่พี่น้องสาน้ำใส่ได้ขึ้นมาเลย
นั่นร้อยเอา เพิ่นมากับลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มากับลูกสาวพี่น้องมาเก็บแมงกีซ้อนอีกแล้วมื้อนี้
มากับสาวนิดเพิ่น
เอาเด็กยังบ่มีแฟนเด้อพี่น้องเด้อยังโสดอยู่เด้อ
ที่ว่านี้ที่หาผู้บ่าวให้เห็นบ่ อันที่เห็นนี่คือเห็นเหยียบปิงปิงบ่
เฮ้ย
นั่นปิง
เฮ้ย
นะ ลืมหนักลืมหนักนี่ไง
ที่ไหน เอออย่ามัน
ปิงพี่น้องเอ้ย
เคยแล้วบ่มีเกิบ
นี่หนักลืมหนักอยู่นะ
เคยแล้วไม่มี
ขึ้นมาแล้วพี่น้องแมงซอน
นั่นนั่นนั่น
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
หลายอีหลี
ไล่อีหลีพี่น้อง
ปิงกะหลายแมงซอดกะหลาย ไปเหยียบน้ำพอเจอก็ได้บัดนี้เด้อ
มาได้พี่น้อง
เป็นแมงซ่อน
เหยียบแมงซอนพี่น้องเอ้ย โอ้ หาอยู่หากินยามแลง
ซ้อนอีกแล้วพี่น้องกินแมงซ้อนอีกแล้วเมนูเก่าพี่น้องเอ้ย
นี่ พ่อโลนี่
เมนูเก่าอาหารเก่า เจ้าประจำพายเก่า <laughs>
โอ้ยปีงสลาย
ปิ้งหลายหลายจังวะ
เมนูเก่าพี่น้อง
ปีงหน่อยก็ลาย
หัวแมงซ้อนพี่น้องกินแมลง
ปิ้งหน่อยหลายอีดีได้ เนียนหยาดเนียนหยาดอยู่
ตอนแพ้
ย่านปิ้งพี่น้องเอ้ย
ต้องหา สบายดีป่ะลุง วันนี้มาเหยียบแมงซ้อนอีกแล้วพี่น้อง
อยู่เทิงพี่ได้เจาะมาเสียมจก
อยู่เทิงแล้วมัน
ลุงเอ้ยวันนี้
เอาเสียมจกตาดโลด
เหยียบบ่ได้
พี่น้องเอ้ย
เสียมจกตาดเอา
กินไปนี่แหละเขาว่านี่แหละ
ตอนนี้กำลังทางหญ้า ทางอัน แม่นขุดเจ้าขุดนั่นน่ะแหละ เห็นบ่ฮู้ ป๊าด
เมนูเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้สองแม่ลูกใส่
พอแม่ซ้อนอีกแล้วมันนี่ มือได้วะสิบริกินแม่กีซ้อนนี่วะ
บ่ได้กินกับบ่แล้วพี่น้องบ่แล้ว ของแซ่บพี่น้องเอ้ยของแซ่บนี่นี่ สานะมาแล้ว ของแซ่บพี่น้อง
มีโปรตีน
เนาะเขาเก็บกินไปทั้งเป็น
มีโปรตีน มีโปรตีนเขาจะว่าเฮ้ย
<laughs> นี่นี่เป็น
ติดโปรตีนบ่อน
มีโปรตีน มีโปรตีน มันโตแม่
โอ้
ได้แล้วสินบุญน่ะ
ทำสิเหยียบพี่น้องเอ้ย
บ่มี บ่มีศีลบุญ
โอ้กินเจ้าบ่มีสินบ่
ขีบสายกับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
ธรรมะบ่กินศีลกินหยัง ขึ้นมาเลย
ผู้เลิกบ่
มันเลิก
เหยียบ
มาแล้วครบนึง มาแล้ว
ศพหนึ่ง
ตามล่าแมงจีซอนพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแน่แล้วว่าขึ้นมาแล้วศพหนึ่ง
บ่ <laughs> มันอยู่หลุมบ่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยข้าจากเล่นขี้ตม มาลองเหยียบเบิ่งพี่น้อง
มาลองเหยียบเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ลองเหยียบอันขี้ตมเบิ่ง
ม่วนได้พี่น้องม่วนได้
แม่ต้าเพิ่นมาก่อน เพิ่นมาก่อนซาบไล
ม่วนได้พี่น้อง ม่วนมันต้องเก็บวะ
แต่ตอนนี้เนี่ย กะสิบ่หลายตอนคือตอนตำอิดพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นน่ะหลายหลายพี่น้องเอ้ย
มันอยากหมดแล้ว
นี่ในสวนหนองนะคะ
สิบ่จับบ่
ตัวเทิงนี่
โอ้ แม่ต้าเพิ่นกำลังขุด
กำลังแป้ง
แป้ง
ของศีรษะขึ้น
<laughs> หมองที่สาให้น้ำค้างไว้
ตั้งน้ำไว้พี่น้อง ให้น้ำมันอ่าง
น้ำดิ
มาลุ้นอยู่ก่อนพี่น้อง
มันกำลังสา บ่มีเกือบโบกเลยยากเลยเนาะ
มันบ่ลงทุน
นี่ให้
เจ้าก็ใส่เกลือเจ้าก็เหยียบ
มันเองบ่ลง
ว่า
เหยียบมาเลย
แข็ง
มันแข็ง
เหยียบบ่ลง
มันบวอ่อนเนาะ
ที่ดินแบบว่า
ถ้ามันบวบเออ
เริ่มแห้ง แบบเหยียบขี้ต้มแบบว่า อย่างมันเลยนะพี่น้องเอ้ย
เล่นไปเลย บ่ญาติพี่น้องบ่ญาติขี้ต้ม บ่ญาติขี้ต้มติดอีก มาแรงไปเลยเรื่องขี้ต้ม ทำนี่ไม่ต้องห่วง ทนได้
แถวเทิงเนี่ยบ่ได้เลยเนาะ
มันแข็ง
ดินแข็ง
โอ้ยอย่าพอลง
มันบ่ลง
เหยียบบ่ลงเลย ดินแข็ง เล่นขี้ต้มเด้อนี่สามมาสาหนังมา ขึ้นมาแล้ว
ออกมาหาหนักก่อนบ่ใช่
ตอนนี้พ่อเจ้ยกำลังหาที่ใหม่ หาหมองใหม่ เหยียบซะก่อน
มันสิบ่คือกระบอก มันก็ย้านเจ็บ
ห้องเมตาอันนี้นะ ได้บักหลาย หลายเติบ ห้องเราอะไร ได้เห็นครูเลย เมตาเพิ่นมาก่อนเขียดเพิ่นก็เอาได้พี่น้องเอ้ยโอ้
เอาเบิดแนวกินได้
แต่จักโตเขียดได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
น่ะ แนวกินได้เอาเบิดพี่น้องเอ้ย
ไป
ซื้อว่าแนวกิน
จะไปเหยียบ ทางใดบ่นี่
ไปทางนั้น
บ่จักเลย
โอ้ใส่กุ่นๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
เอาอีกแล้วเสียอีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว
เสียหยาอีกแล้วพ่อจ้ะ ใส่กุ่น
นี่เอามาเล่น
อันนี้ก็ซาเป็นซาพี่น้อง ทั้งซาทั้งเหยียบ ฟังแล้วก็ซาอีกแล้ว
ได้เลยพี่น้อง
ตอบแสงแดดพี่น้องเอ้ย
มันลงครับ
ยังบ่ถอยอยู่ซาบุไรสิถอย
ยังบ่ถอยพี่น้อง
สิย่อมันเมตาอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
แม่
อัน เริ่มแมงจีซ้อนแมงกิน อันเนี้ยแมงซ้อนก็เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิเบิดแล้วแหละ มันมาเหยียบหลายเถื่อเลยพี่น้อง
มันได้เหยียบแต่เฮาดอกหักหลายคนเหยียบอยู่
แม่น
มันได้มีแต่เฮา
หลายคนมาเหยียบพี่น้อง เฮิงมาเถอะหนึ่ง
คันบ่หาก็จักสิหากินหยังพี่น้องเอ้ย
จังแนวกินพี่น้อง จังแนวหา
เป็นช่วงเนาะคันยามมันไข่มดแดงกะ
แม่น
เนี่ยไข่มดแดง
อาหารหลักคือแมกจีซอนไข่หมูแดงตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
แม่น
พี่น้องเอ้ย แต่ว่าขั้นเห็ดแซ่บกับพอกินอยู่
ชีวิตบ้านเฮา
บ่แซ่บกับบ่เบิด
ชีวิตบ้านเฮาคันบ่หาก็บ่ได้กินคือว่าหั่นแหละ มีแต่ข้าวได้เหล้าก็ห้ามบ่มีแนวกินก็บ่แซ่บคือว่า
แม่น กินแต่ปั้นข้าวจี่แห้งๆเบิดบ่มีวิตามินเด้
แต่ มื้ออื่นนี่เป็นมื้ออะนะพี่น้องเอ้ย มื้อ
วันพระ
วันพระมื้อใส่บาตรมื้อ
บุญ
บุญนั่น
อันบุญข้าวจี่บุญประจำปี
บุญข้าวจี่บุญประจำปีถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้วพี่น้อง
มันเคยจัด
เฮ็ดคู่ปี จัดคู่ปีเอาข้าวจี่ไปโฮมกันพี่น้องอยู่วัดอยู่ว่า มีแต่ให้พี่น้องรอชมคลิปอัน
เราคมสิส้มขีบสาวบัวไล่กับแม่ต้าเด้อมืออื่นพี่น้อง
แมนพี่น้อง
คลิปหนะมืออื่นพอกันไหม
โอเค
แมนสบายดีสบายด
จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยสิเมื่อแหละ
ี หากก็ไลค์ก็แชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่องแม่น้องต้าเด้ออย่าลืมเด้อ
แมน ว่า
อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อสบายดี
นับอันน้าสาวกับหลาน สาวอันสองน้าหลานพี่น้องเอ้ย
แม่น
ซอยเชียร์ซอยดันเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่เป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นพี่น้องไปก็เด้อสบายด
สู้ๆไปด้วยกันพี่น้อง
ี ไป